สวัสดีครับ ผมเมธัสเงินจันทร์นะครับ จากบริษัท บี เอส เอ็น Life จำกัดนะครับ โดยบริษัทของเรานะครับ หลักๆนะครับ เราทำเรื่องสารสกัดน้ำมันจระเข้ โดยสารสกัดที่ได้นะครับ เรามีหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำสารสกัดเนี่ยไปพัฒนาเป็น product ก็คือตัวผลิตภัณฑ์เคสปาเจล เจลบำรุงผิว แล้วก็ต้านการอักเสบ ซึ่งผลิตภัณฑ์เคสปาเจลนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและพร้อมบำรุงผิวไปในตัวนะครับสำหรับนักวิ่ง trail แล้วก็คนออกกำลังกายกลางแจ้งรวมไปถึงออฟฟิศซินโดรมโดยเคสปาเจลเนี่ยมีที่มาก็คือว่าตัวก้อนไขมันที่ไม่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ของกลุ่มเกษตรกรนะครับซึ่งมันเหลือเยอะมาก เราจึงมีแนวคิดที่ว่าเฮ้ยถ้าถ้าเรามาเพิ่มมูลค่าได้เราจะมาเพิ่มในทิศทางไหน จึงเป็นที่มาของการศึกษาค้นคว้าวิจัย แล้วก็รวมไปหาถึงงานวิจัยต่างๆในเมืองนอกพบว่าตัวน้ำไอ้ตัวน้ำมันจระเข้เนี่ยครับมีมีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้ดี ช่วยในเรื่อง healing ได้ดี ก็จุดเริ่มต้นเท้าความไปตั้งแต่ผมเข้ามาศึกษาในระดับชั้นปริญญาเอกต่อในในส่วนของที่คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำเนี่ยของมหาลัยแม่โจ้เนี่ยครับผมอะตั้งใจอยากจะเป็นผู้ประกอบการโดยมีความเชี่ยวชาญด้านการวิจัยของตัวเองอะแล้วพัฒนาต่อยอดในเชิงพาณิชย์และขายได้จริง อยากเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่จบไปแล้วมีมีอาชีพแล้วมีความเชี่ยวชาญด้านนั้น กลยุทธ์นะครับคือเป้าหมายของผมอ่ะอยากจะทำตัวผลิตภัณฑ์ก็คือตัว supplement ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จึงเป็นที่มาของการทำ product ตัวเคสปาเจลให้สร้างการรับรู้ในทิศทางที่ดีในทิศทางที่แบบ positive หน่อย ปัญหาก็คือนี้เลยครับก็เรื่องเรื่องของการรับรู้หรือการที่คนมองในเรื่องของผลิตภัณฑ์จากสัตว์ แต่ทีเนี้ยเราก็ชูเรื่องของคุณประโยชน์และที่มาของตัวผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงคุณค่าที่ที่เขาเขาจะได้ผู้บริโภคที่จะได้ก็คือว่าเราก็นำมาทดสอบวิจัยเนี่ยพบว่ามันมีคุณประโยชน์เรื่องของการต้านการอักเสบได้ดี แล้วก็ไม่ระคายเคืองต่อผิวไม่เป็นพิษต่อเซลล์เราด้วย ก็สำหรับการขยายธุรกิจก็คือน่าจะ upscale พัฒนาผลิตภัณฑ์ไปสู่ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร กลุ่มที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากน้ำมันจระเข้นะครับที่ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สอง ซึ่งช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานอินซูลินให้ดี ก็คือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลง ซึ่งชะลอหรือลดการเกิดภาวะเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานชนิดที่สองนะครับธนาคารออมสินเนี่ยได้ช่วยตั้งแต่เราเป็นนักศึกษาที่ไป pitching เวทีต่างๆ ซึ่งธนาคารออมสินได้ได้ช่วยในทิศทางของเรื่องของการมีเวทีให้กับนักศึกษา หรือคนที่มีไอเดียในการอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เนาะให้แหล่งทุนสนับสนุนเล็กๆ ในเรื่องของการสร้าง prototype และก็การทดลองตลาด ซึ่งว่าผลิตภัณฑ์เรามันสามารถเอ้ยไปต่อได้ไหมหรือว่าควรจะพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ออมสินสนับสนุนและเห็นภาพชัดที่สุดในการให้โอกาสกับนักศึกษาและคนที่ไม่มีเงินทุนในการทดลองตลาด และในอนาคตออมสินน่าจะช่วยในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุน ในเรื่องของการอยากจะ upscale ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เราแบบได้ทดลองตลาดมาก่อนหน้านั้นแล้วอ่ะแล้วเราอยากจะต่อยอดเฮ้ยมันมีทิศทางจริงนะมันสามารถขายต่อได้แล้วมันสามารถโตได้ ผมว่า อนาคตอันนี้ออมสินน่าจะเป็นหน่วยงานที่คอยสนับสนุนเรา และเห็นภาพชัดที่สุดในการเข้าถึงแหล่งทุนและสนับสนุนทุนในอนาคต